ช่วงเริ่มต้นในเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นี้ มันเคยมีพีระมิดอยู่ใจกลางหมู่บ้าน ที่ภายในพีระมิดมันจะมีสุดยอดบล็อก Lucky Block Immortal ซ่อนเอาไว้อยู่ และจะมีหนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้มันไปครอบครอง ผมกับเพื่อนต้องสู้จนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่ง น่าเหลือเชื่อ คนที่ชนะนั้นก็คือซูโรเพื่อนของผมมันได้พลังทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับอมตะไปครอบครอง ไอ้หมึกได้แต่ยอมรับและกลายเป็นลูกสมุน ส่วนผมนั้นได้แต่มองตาปิบๆแล้วพูดในใจว่าผมจะไม่ยอมเป็นลูกน้องไอซูโรเด็ดขาด ใครที่พร้อมไปดูต่อแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมขอโคไลค์โคไลแชร์ตอนนี้ให้ถึง หนึ่งพันไลค์ หนึ่งพันแชร์ด้วย ถ้าคุณไม่ยอมกดตอนนี้ คุณเป็นเกย์ไปดู <laughs> ฟังนะไอซูโร เมื่อว่าแกใช้วิธีอะไรก็ตาม
เออ
ฟังดีๆนะ ฉันจะไม่มีวันเข้าสู่แก๊งของแกหรอก จะไม่ยอมเป็นขี้ข้าของแก
แก จะไม่เข้าอย่างนั้นหรอก
ไม่ยอมเป็นลูกสมุนของแกเด็ดขาด
ฉันให้โอกาสแก ถ้าแกดื้อ แก ต้องตาย
ยังไงก็ตาม ฉันไม่เข้า ต่อให้มินเข้า ฉันก็ไม่เข้า
ไม่เข้าใช่ไหม
ไม่เข้า
จัดการมัน
โอ๊ย โอ๊ยทำอะไร แกทำอะไรฉันแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเว้ย
จัดการมันเลยเมย์
โอ้ยโอ้ my god
เออ
เข้าเพื่อนก้าวเพื่อน
แกจะเข้าไหม
ไม่เข้าอ้อ
เออ
ได้ ถึงผมตอนนี้จะอ่อนแอและไร้พลัง แต่ผมจะไม่ยอมแพ้ ต้องทำยังไงก็ได้ ให้ Immortal Zuro นั้นต้องชดใช้ด้วยชีวิต <sighs> ไม่ต้องห่วงไปครับทุกคน ในท้ายคลิปนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่ามันจะต้องเป็นการล้างแค้นที่นุ่มนวลแน่นอน แต่อย่างแรกเลย เราต้องไปเอาของของเรากลับขึ้นมาก่อน ตอนนี้เนี่ย ดูดิ ผมไม่มีของอะไรเลยเว้ย คือผมแบบโคตรจะไร้ไร้น้ำยา ไม่มีของอะไรเลย โคตรยาจกอะอย่างแรกเลย ผมจะไม่ผิดในบ้านเราเนี่ยน่าจะมีของอยู่ กลับบ้านเลยดีกว่า จำดำน้ำเพื่อไปยังตำแหน่งบ้าน
อ่าตอนนี้ข้าคือราชาของโลกใบนี้เข้าใจไหมไอ้เบลอ่าเอ็งต้องฟังคำสั่งข้าเอาล่ะไอ้เบลไปทำความสะอาดรอบๆแล้วก็เตรียมที่นอนระดับ
ครับผม
high class แล้วก็เอาเนื้อสเต็กมาถวายเฮ้ยวันนี้ฉันจะนอนเตพุงไปไปทำอยู่ เร็ว
โอ้ไม่นะ ผมลืม บางผมไอซูโรมันก็ทำการทำลายทิ้งไปแล้วนี่หว่า ชีวิตโคตรเศร้าเลยอ่ะสัตว์ที่ไหนล่ะ <laughs> แค่บ้านหายไปที่ว่าต้องยอมแพ้เหรอไอ้นี่มันดูหมิ่นเกินไปแล้วมันไม่รู้จักไอ้เทาคอมพานีไง ผมยังมีวิธีการเรียกบ้านหนึ่งอย่างกลับคืนมาอยู่ set house มาเลยน้องวู yes sir calling your home back แล้วบ้านผมกลับมาแล้วไง <laughs> ใครจะเอาผมลงเฮ้ยง่าย คิดถึงชาวมัดบ้านของเราบ้านสุด love บ้านรักใน เอส เอ็ม พี อย่างนี้มันมีหมูเด้งปะเนี่ยหมูเด้งอยู่ไหนอ่ะ เจอน้องหมูเด้งด้วยคิดถึงชาวมัดเลยไม่ได้มานาน ทำอยู่กับผมทำอยู่อะไรอ่ะ มันไอ้ฟ้าสั่งงานอะไรไอ้มีนอ่ะ <laughs> What ไม่รู้แหละไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไอ้มีนแต่ผมรู้สึกว่าผมต้องหาของอะไรบางอย่างก่อนว่ะเออเตรียมตัวให้เรียบร้อยโว้วดาบ diamond มหาศาลมียาด้วยอย่างนี้ก็แจ๋วแมวแจ่มแมวเลยแจ่มแมวเลย ว้าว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 ยา speed เอามาให้หมดเลยยา strength เฟี้ยวเอาไอ้มีนอะอะไอ้มีนโดนฆ่าตายอะไรไอ้เป้าทำอะไรเนี่ย
ไอ้ก้าวช่วยด้วยเพื่อน
อะไร
กูโดนฆ่า
เอา แล้วบอกทำไมอะ เอา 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 ไอ้นี่มาบอกแล้วก็จากไป <laughs> ผมต้องช่วยมันหรือเปล่าเนี่ยเป็นลูกสมุนไอซูโรไปไหนก็ไปไปปอบมันมีหนึ่งอย่างที่ผมไม่ได้บอกทุกคนด้วย ในบ้านหลังนี้เนี่ย นอกจากจะมีหมูเด้งแล้วมันยังมีสูตรลับอยู่ <laughs> ผมเอาให้ดูว่าสูตรลับของผมเนี่ยคืออะไรเน่ ผมมานี่ครับคุณผู้ชมดูในกล่องโต๊ะค้าของเรา จากนั้นถ้าเราลอง search ว่า Immortal เรามี Immortal หมูเด้ง Eternal Crystal แล้วก็มี Immortal Hopper คืออะไรกันแน่เนี่ยผมลอง search ดูหน่อย What เราจะมี item นี้ได้เราต้องมี Immortal หมูเด้งก่อนแล้วมันจะหายังไงอะแล้วก็ craft อันนี้ได้อันนี้ได้โอเค ผมว่าไม่ยากเกินไปว่ะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถ แอบไปยังฐานทัพลับของไอ้พวกซูโร หรือไอ้มีนได้ผมว่าไอ้พวก Immortal พวกนี้เนี่ยน่าจะหาได้ไม่ยากนะ ใช่ใช่ใช่ผมว่าเราเต็มตัวออกเดินทางดีกว่าเดี๋ยวหาของเพิ่มในบ้านก่อนน่าจะมีพวกชุดเกราะอยู่ <laughs> ของครับทุกอย่างพร้อมเลยเดี๋ยวเวลาออกเดินทางกันเว้ยจุกรูไปยังสถานที่ Immortal Temple ไปเลย <laughs>
เฮ้ยนี่แกไม่ทำตามคำสั่งฉันเหรอไอ้เมย์ฉันใส่แกเป็นลูกน้องของฉันเลยนะเว้ยอ่ะเว้ยคนที่ไม่ทำตามคำสั่งนะไปลงนรกซะไปสร้างประตูเนเธอร์แล้วเข้าไปในนรกแล้วไปจับแก๊สมาไป
แล้วผมมาถึงแล้ว สถานที่ Immortal ที่เก่าที่เราเคยมาเมื่อสมัยแบบว่า สองสาม ปีที่แล้ว แล้วตอนนี้ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ว้าว มันเป็นที่ที่สวยงามเหมือนเคยเลย แต่ผมไม่มั่นใจว่าที่แห่งนี้เนี่ยมันจะมีใครมาแบบว่า take over หรือเปล่า ผมกลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ผมมียาล่องหนไหมเนี่ย ผมได้เอามาปะเนี่ย ยาล่องหนไม่ได้เอามาเหรอ แป๊บนึง แถวรอบเกาะอาจจะมีของลับอยู่ ผมตามหาก่อน เข้าไปตอนนี้ผมว่าอันตรายจัดเลยว่ะ ยาล่องหนแปดนาที โอเค perfect เอามาใส่ก่อน ขอยืมใส่ก่อน แล้วก็มัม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 ล่องหนโคตรเนียน โคตรเนียนดูดิ เกาะก็ไม่เห็น เอาละผมว่าได้เวลา spy แล้ว ตอนนี้ไม่รู้จะมีใครอยู่หรือเปล่า หวังว่าจะไม่มีนะ เฮ้ย pillager เหรอ ว้าวเป็นได้ยังไงเป็นได้ยังไง มันต้องเป็นอย่างนี้ดิ No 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 What the อย่างนี้มันไม่ใช่เราเคลื่อนไหวดีว่า มันเป็นร่างอมตะ Oh my god อย่างนี้จะรอดได้ยังไงวะคุณผู้ชม เอางี้ต้องใช้ความเร็วหรือเปล่าเนี่ย ใช้ความเร็วแล้วล่ะ ถ้ามันตรวจจับ เอ่อลมหายใจเราได้ ต้องใช้ความเร็วเข้าสู้ เท่านั้นแล้ว มาดิ ไป เราลุย เปิดก่อนได้ปูด เปิดก่อนได้ปูด สวย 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 ไอมีนยังร้องไห้อย่างต่อเนื่อง ผมยังสู้อย่างต่อเนื่อง เฮ้อ ไอมีน เหมือนว่าไอมีนมันไม่ยอมเต็มใจปะมันดูเหมือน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 ไม่ค่อยเต็มใจในการเป็นลูกสมุนมันปะยังไงเนี่ยไอมีนถูกบังคับปะเนี่ย ไม่รู้ล่ะ แต่ผมว่าตอนนี้เราต้องสำรวจที่นี่ให้ได้ก่อน โอ้โห โคตรโคตรเยอะเลย คนเยอะจัด ไอ้หมึกมันสแปม เอส โอ เอส ไม่หยุดเลยว่ะ รอก่อนไอ้หมึกเพื่อน love อย่าไปช่วยแบบนี้แหละ รอก่อน อึดใจไว้อีกนิดนึง ทางนี้เข้าไปข้างในแล้ว มันคืออะไรวะเนี่ยทำไมมันเหมือนแบบเป็นทางไป The End เลย stronghold หรอ หรือว่ายังไงวะเนี่ย What ลงไปข้างล่างเหรอ เอาวะ ลงก็ลง เพื่อช่วยเหลือไอ้มิน แล้วก็เพื่อการล้างแค้น Let's go ไปเลยว้าว ไปตาย เราต้องรีบไปยังตำแหน่ง The End ให้ไวที่สุด ก่อนที่ไอ้มินเนี่ย อาจจะโดนแบบว่าไอ้ฟ้าเลียไข่เออเลียแขนเลียขาโดนใช้งานหนักเกินแล้ว ไม่ได้ ยาต้องเผลอสามนาที ผมว่าได้อยู่ ไปทางนี้ โอ้ my god ประตูมันเปิดไว้อยู่แล้วด้วยคุณผู้ชม เหลือแค่เราโดดไป มา พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ กระโดด โอ้ my god อย่าพูดอย่างงู้นอย่างนี้เลย แต่ว่า Nether แบบใหม่เนี่ย มันโคตรจะเท่ นอกจากความเท่แล้ว ผมรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อนแน่นอนเลยว่ะแต่ผมจะไปยังไงวะเนี่ยต้องกลับไปเอาบล็อกก่อนอุ้ยฉันกำลังอยู่ในห้องน้ำ immortal อะไรของมันเนี่ยนี่คือการถ่ายน้ำหนักที่วัดอะไรของมันก็ไม่รู้เว้ยไอมีน่าจะตอบว่ากับผม <laughs> ชอบไอมีเหลือเกินว่ะ มันกับผมอย่างเดียวเลยเว้ย
โอ้ยวันนี้รู้สึกดีไปหมดเลย happy ไม่มีใครมากวนจงกวนใจอะไรได้ได้เบนก็ฟังคำสั่งได้ดีโอ้ยนี่เป็นวันของเราจริงๆเลยเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เราเกิดมาเพื่อเป็น Immortal สู้โล
ขึ้นมาได้แล้วครับ ทุกคนดูนี่ดิ โอ้ my god มันคือบล็อกอะไรก็ไม่รู้เว้ย มันดูแบบว่าสวยงามมากๆผมไม่ได้โกหกนะเว้ย เราสามารถทุบได้ปะ ทุบไม่ได้ด้วยมันเป็นบล็อกแบบว่าอมตะจริงๆอะโอ้สวยงามเลยผมอยากจะแบบว่าเข้าไปอยู่ในมิตินี้มากๆเลยอะไม่รู้ว่าข้างในนี้มันมีอะไรบ้างผมว่าเราต้องถ้าเราอยากรู้เราต้องเผลออะไรไงเผลอกลับมายังโลกปกติ อะไรชวนเลยค่อยๆไต่ขึ้นไปแล้วค่อยๆไต่ขึ้นไปแล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต้องไต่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 ขึ้นไปอย่างเดียวแต่ผมไม่เคยเจอ The End ที่มันสวยขนาดนี้มาก่อนเลยด้วยจากใจเลยโคตรเท่อะขึ้นยังเนี่ยใกล้ถึงยังใกล้ถึงแล้วเว้ยอีกนิดนึง ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเราต้องขึ้นไปให้ได้ ต่อให้ตายเราต้องขึ้นไปให้ได้ ขึ้นมาถึงแล้วอุ้ยมันมีกล่องกล่องอะไรวะ ขอดูหน่อย What Immortal Egg ถ้าผมจะไม่ผิดอันนี้มันเอาไว้ ถอกกำแพงไม่ใช่เหรอ มันจะสร้างสะพานผมลองใช้ดู ว้าวมันสร้างสะพานจริงด้วย มันพาเราไปข้างหน้านั่นคืออะไรอ่ะ มันมีฐานลับในฐานลับซ้อนฐานลับอีกเหรอเวอร์เกินเวอร์เกินโอ้ my โอ้นอกจากจะมี The End ที่โคตรจะสวยแล้ว มันมียานอวกาศเหรอ หุยผมรู้สึกว่าผมเข้าใกล้สองต่อไอ้สองหนอนนั่นแล้ววะ อีกแค่นิดนึงเท่านั้นผมว่าเราน่าจะรู้ความจริงแล้วว่าข้างในนี้ มันมีใครซโย เจอไอมีนไม่เหมือนจะอยู่ชั้นล่าง ไอ้ฟ้าเหมือนจะอยู่ชั้นบนหรือเปล่าทางนี้เข้าไม่ได้โอ้มันโห skeleton ขั้นสุดยอดว่ะ โอ้ถ้าเราลงทางนี้ล่ะ โย เข้ามาได้แล้ว มีกล่อง ว้าว กล่องเหมือนเราเลยอย่าให้ใครจับได้ โอเคโอเคค่อยๆ stealth ไป ค่อยๆ stealth ไปผมว่าได้อยู่เว้ยผมน่าจะมีของที่เราต้องใช้ได้แน่นอน <laughs> เราขอแค่เจอแบบว่า Immortal อะไรบางอย่าง Immortal Diamond อะไรก็ได้เว้ยอุ้ยส่วน section นี้เดินมาเรื่อย ของแบบว่า damn crazy จัด เปลี่ยนเซตดิ ว้าว ว้าว เอ็กซ์ ดี ขิงไปหนึ่งที เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ดี Easy easy เยี่ยม โอเค ผมว่า perfect ละ diamond ไม่ต้องการน้อง we need อ่านี่ เยี่ยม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  ข้างในนี้แน่มีของต่อหรือเปล่าเนี่ย ขอดูหน่อย ว้าว โอ้ my มา มา crazy crazy ชุดเกราะ มันคือชุดเกราะอะไรนะ Cosmic Immortal Diamond นี่แหละที่เราต้องการ โย damage เก้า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 นี่มันโหดกว่านี้อีกหรือเปล่าเนี่ย ใช่มันโหดกว่าเว้ยมันโหดกว่า แล้วก็มี Immortal Hot Dog โคตรโคตรติ๊งต้องเลยแต่ว่าได้อยู่
เฮ้ยลูกกระจอกไอ้เบลไปดูดิมันทำไมอยู่ดิเอามันได้อะไรเนี่ยนี่ทุกนี่เท่าไรอะไรมาเพียบมันมาจากไหนเนี่ยเออหรือมันมาฐานทัพเราหรือเปล่ามันมาขโมยของเราหรือเปล่าไอ้ปัญญาไอ้ปัญญานิ่มนี่มันไม่มีทางหานี่ทบลงเรียนอะไรได้หรอกไปไป
ครับผม
เออไปไอ้พวกปัญญานิ่ม
Oh my god Oh my god Oh my god พี่กำลังตรวจสอบชั้นนี้เหรอ ไม่ใช่จริงด้วย ผมต้องรีบหนีผมต้องรีบหนีผมต้องรีบหนีรีบหนีรีบหนีก่อนรีบหนีก่อนรีบหนีก่อนไปตำแหน่ง overworld ของเรา ไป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 หนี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 อย่าให้เราจับได้ Oh my god โอ้ยเอาไอ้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 ไม่ตัดหน้าเลย ได้อยู่ได้อยู่ มันยังไม่เจอเรา มันยังไม่เจอเรา มันยังไม่เจอเราเฮ้ยเนียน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 หนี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 กลับไป overworld เว้ย โจดลงไป เอฟไม่ตายสวยใกล้ถึง overworld แล้วกลางตำแหน่งของตรงกลางของเออมังกรขอแค่เราโดดไป แบบไม่ตายแบบระวังตัวขั้นสุดยอดแล้วก็จะรอด เอาของทุกอย่างกลับไปยังบ้านเราตำแหน่งเรา
ไอ้ฟ้า
อ๋อเสียงไอ้บิล
เจอมาแล้ว
บิลเลขหนึ่งเหรอขอความช่วยเหลือสินะ
ไอ้บิน
เออ
กูมาจะบอกมาทำไม
เออแกเองสินะไอ้เท่า
ว้า
แกบังอาจเออ
ว้าหนีแล้วรอด
ไปไหน
รอด
เออแกปล่อยหนีปล่อยหนูสกปรกนี้ไปได้ไอ้เมล ฉันมีเรื่องต้องคุยกับแก
เฮ้ยกลับมาถึงแล้วบ้านที่สวยงามของเรา โอ้คิดถึงชาวบ้านเลย ของเราโคตรจะ โอ พี อะตอนเนี้ย เออเราขอลองเปรียบเทียบชุดอู้บาย ผมว่าไอ้เกาะแปดนี่มันไม่มีค่าเลยเว้ยโอ้ yes sir ก่อนนี่แหละโคตรแจ๋วรองเท้าบวกหกสิบ my god โคตรเท่โคตรเท่อันนี้อันนี้โคตรดีอันนี้โคตรดีดาบที่ผมจะไม่ผิดว่าคลิกขวามันจะนี่ปะว้าว Immortal Sword เท่จัดเท่จัดเอ้ยผมชอบว่ะผมชอบว่ะ วันนี้เจ้าเพิ่ง เอาไปหนึ่งไลค์ใครชอบอันนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะผมชอบมากเลยชอบมากเลยเอาล่ะถึงเวลาแล้วคุณผู้ชมเราต้องการน้องหมูเด้งใช่ปะเราต้องเปลี่ยนน้องหมูเด้งให้กลายเป็น Immortal ถ้าผมจำไม่ผิดน้องหมูเด้งมันต้องได้กินอันนี้เข้าไป หมูเด้ง กลายเป็น Immortal ให้พี่นะ โอ้ my god สวย นี่แหละ น้องหมูเด้งอมตะเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปผมว่า เราต้องปิดบังน้องหมูเด้งก่อน เราต้องซ่อนน้องหมูเด้งก่อน ไม่รู้ว่าคืนดีคืนดีวันดีคืนดีไอซูโรเนี่ยมันจะมาตรวจสอบบ้านเราหรือเปล่า ให้เรื่องนี้เป็นความลับได้เผื่อก็ปลอดภัย โอเคผมจะเริ่ม craft ยังไงดี เริ่ม craft โอ้ my god ไอ้มีนนี่หว่า ไอ้ฟ้าด้วยปะเนี่ย โอ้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 
เฮ้ยเรา
อย่าเข้ามานะเว้ย
รู้นะ
ยิงนะเว้ย
ว่าแกไปแน่เลยแกไปหาฉันมา เออถ้ามันมีครั้งที่สองอีกฉันจะฆ่าแก
แป๊บแป๊บแป๊บผมว่าเราเราเราคุยกันได้ด้วยเรื่องนี้
ไม่รู้ละฉันขอค้นบ้านแกหน่อย
อย่าอย่าเพิ่ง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 ฟังก่อนฟังก่อนจะมาตรวจบ้านคนอื่นเนี่ย ฮะมีใบคนบ้านหรือเปล่าไม่ให้ไปเว้ยไม่ให้เข้าไป
เฮ้ยเนี่ยไปคนบ้านเนี่ยไปคนบ้านเอาไหมเออ
มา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 ขอร้อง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 เอ้ยอย่าตามกฎหมายเอ้ยตามกฎในเซิร์ฟเวอร์เลยดิโดนแบนด้วย
ก็ได้ฉันจะตามกฎในเซิร์ฟเวอร์จะไม่เข้าไปบ้านแกแต่ถ้าแก มายุ่งกับดีเอ็นมายุ่งกับทางที่บ้านของฉัน ฉันจะไม่เตือนแกและไม่ใจดีแบบนี้
ใช้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไปแล้ว
โอ้ โอ้โอ้ เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมถึงเวลาแล้วที่เราต้อง craft ของดีนะเราเนียนได้มันไม่สังเกตเห็นเกาะเราด้วยเนี่ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ <laughs> ไปไปไปเตรียมของเตรียมของเตรียมของได้เวลาหาหมูแดง เนียนกึบเนียนกึบอ่ะอู้ stop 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 man calm down calm down bro Immortal Hopper ดูใช้ง่ายสุดไม่ใช่แค่ Immortal Diamond เอง แล้วก็ อุ้ยอันเนี้ยดูยากสุดเลยคุณผู้ชมแต่ว่าของพวกนี้หาไม่ยากแต่อย่างแรกเลย Immortal หมูเด้งเนี่ยมันทำยังไงวะอย่าบอกนะว่าเราต้องใช้ torch อะ <laughs> มันมี torch ไหมเนี่ยหลงเหลือไอ้เนี่ยมี torch ไหมเนี่ย ไม่มี หา torch ใหม่ก็ได้วะได้อยู่ขั้นตอนนี้สำคัญสุดลาก่อนนะน้องหมูเด้งที่แบบว่าระดับโอ้ cosmic atomic คิมุตะ <laughs> ได้จริงด้วย Immortal หมูเด้ง complete ขั้นตอนต่อไปเราต้องมีอันนี้นี่ถ้าผมจะไม่ผิด yeah Immortal Hopper เอาละผมว่าส่วนประกอบเราครบแล้วนี่อ้าวมาแล้ว Immortal หมูเด้ง vacuum โอ้โหโย มันทำอะไรได้เนี่ย ผมลองคลิกขวาดูนะ โอ้ไม่ โอ้ โอ้ดูมันดูดดิ ดูดจวบเลย โอ้ยอย่างโหดอย่างโหดอย่างโหดเอาเรื่องมันมันคือแบบว่าการดูดแบบพวกบล็อกสสารที่แบบว่ามันแบบเรียกว่าอะตอมิกเข้าสู่ร่างกายเราอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยดูปากมันดิ เอ้ยงั้นชิ้นต่อไปก็คง craft ไม่ยากเออแค่นี้เอง Eternal Crystal ได้มาแล้วถ้าถามว่านี่คืออะไรผมรู้สึกว่าถ้าเราคลิกขวามันจะแบบว่า โอ้บายโอ้บายโอ้โอ้ โอ้ อย่างเท่เลยคริสตัลแบบใหม่เหรอ ยี่ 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 เฮ้ยอย่างนี้เหรอคุณผู้ชมวางว่าแบบว่าถ้าวางครบสี่อันมันจะแบบว่าเป็นเหมือนกับดักเหรอ อุ้ย ผมว่าน่าสนใจนะ อุ้ยผมมีไอเดียว่ะเราไปสร้างฐานกันดีกว่าไหมคุณผู้ชมผมมาสร้างฐานจากตรงนี้แล้วกันดูง่ายสุดแล้วคุณผู้ชมนี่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 เน่เราเกลี่ยเลยเราเกลี่ยเลยผมสร้างแบบแป๊บเดียวเลยแบบสร้างแบบแป๊บเดียวเลยพอสร้างเสร็จวางฐานเสร็จเป็นไงฮะ รวดเร็วแล้วก็ดูสง่างามแล้วก็ตามด้วย Eternal วางไว้ตรงแท่นนี้เลยเสร็จแล้วหนึ่งตำแหน่งโอ้ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยระวังครบทุกมุมเลยสองสาม ผมตื่นเต้นมากเลยผมไม่รู้ว่ามันจะแบบเป็นกับดักยังไงเว้ยแต่รู้สึกว่ามันน่าจะได้ผลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ <laughs> เอาละเหลือแค่ทำการ activate มันให้มันทำงานเรียบร้อยให้มันชาร์จพลังงานอยู่ตอนนี้อู้ อู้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  อู้ อู้โอ้ my god อุ้ยดูอลังการจัดเลย <laughs> เรียบร้อย Charge Chain is ready ตอนนี้ทุกอย่างมันพร้อมแล้วคุณผู้ชมเหลือแค่เราทำการล่อลงมาตรงนี้ <laughs> แค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์ไม่ได้อะไรอ่ะโอ้ยถ้ามีทุงทุงทุงด้วยวะ <laughs> ใครมันหาสร้างวะน่ะดูดเลยแล้วกันดูดตัวหวานเจี๊ยบ โอเคปะไปรอดีกว่าเรา <laughs> เอราปราสาทดีเอ็น <laughs> กลับมาอีกครั้งหนึ่งรอบนี้แหละเราต้องแบบว่าไปแบบว่าสบายๆได้เลยมั้งเราชุดเกราะแบบว่าโคตรเท่อะไม่มีใครหยุดเราลงได้แล้วต่อให้เราเจอแบบว่าสุดยอด monster immortal ก็ไม่มีใครเอาเราลงได้ เฮ้อไปเร็วมันคือทางที่เราไปยังตำแหน่งของ ดี เอ็น ได้เราผ่านจุดนี้ไป go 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 โอ้ โห โอ้ยรอบนี้เราเจอ golem immortal ซะงั้นว่ะว้าว ว้าวเอาเดมาเดมาเดมาเดไม่กลัวว้ายกระจอกง่าย easy ไปแล้ว โอ้โหโอ้โหดูไฟมีดิมันทำอะไรกันยังไม่รู้ว่าสุดองสุดอัพแต่ว่าได้เวลาแล้วคุณผู้ชมโดด ชู My God ไปเดี๋ยวเวลาลุยฮึบเรามีอยู่นี่หว่าอันนี้ไข่ brick เราอยู่ไหนไม่ได้เอา brick มาหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว้าว นี่มาสุดยอดไปเลยเมนเปิดประสบการณ์ใหม่มากเลย เราได้เล่น One Block ใน The End ด้วย โอ้โหสนุกจัง
ครับผม
ไม่เคยสนุกเลยขนาดนี้มาก่อนเลยเออ
ครับผม
โหคุณผู้ชม ว่าผมเจอแล้วว่ะ มันทำอะไรกันอยู่ตรงฐานมันก็ไม่รู้เว้ย มันกำลังสนุกมีความสุขมันทำอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่ามันเล่นวันวันบล็อกเหรอ เหลือจะเชื่อ มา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 เดี๋ยวเวลาละเดี๋ยวเวลาละเราต้องรีบไปหามันไปหลอกล่อมันให้ได้เข้าใกล้มันมากกว่านี้
ว้าโลกนี้เป็นของเราไอ้เดี๋ยว เอ้านี่แกมาได้ยังไงเนี่ย เออจะบอกแกแล้วว่าอย่ามาที่นี่ไอ้เบสจัดการมันเลย
ครับผม
จะหนีไปไหน
อย่าอย่าฆ่าฉันขอร้องอย่าอย่าขอร้อง
จัดการมัน
ไปแล้วพอไปแล้ว ว้าว ว้าวเนียนไปแล้วจ้า เจอกันโลก overworld กลับแล้ว
หายไปไหน
overworld
เออตามมันไป แกจะหนีไปไหน แกหนีฉันไม่พ้นหรอก
ว้า
เอออ่ะ อ้าวเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับฉัน
ทำอะไรเนี่ยเขา
ฮะ
ทำอะไรเนี่ยเพื่อน
เอาอยากรู้ว่าทำอะไร มันก็เป็นเป็นหัวหน้าเองไม่ใช่เหรอไอ้เบน
ไป เฮ้ยเบนแกมาช่วยฉันสิไอ้คนทรยศ
ไม่เอาหรอก
เฮ้ยปล่อยฉันออกไป
แกรู้ไหมว่าการที่แกทำตัวแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ดูเท่ดูตึงอะไรเลยไอ้แฟ่ อืม
ฉันเท่ที่สุดแล้ว
เท่บ้าเท่บออะไร เพราะฉะนั้นวันนี้แกต้องโดนขโมยพลังกลับคืนมาหน่อยวะ ดูดดูดดูด้
โอ ไม่
ดูดเอาขึ้นมาให้หมดเอาขึ้นมาให้หมด่
ไม โอ้ปล่อยฉันไป ปล่อยฉันไป
ดูดจวบดูดจวบ
โอ้โนพลังจะไม่เหลือแล้ว พลังจะไม่เหลือแล้ว ตาบอดทีปล่อยฉัน
ว้าวว้าว
โอ้ยพี่
ว้าวไอ้เบนไอ้เบนให้ป้าไปเพื่อนเพื่อนรักมึงไม่ใช่เหรอเอา
ไม่ต่ออะไรอยู
เอา
่
เอา อะไรมีนคุณต้องการอะไรกับผมคุณต้องว้าวไอ้มีน
วู้ฮู
มึงทำแบบนี้ทำไม
้กองเซิร์ฟ
ไอ้พวกทรยศ
ขอฆ่าไอ้ป้าก่อนแล้วกันทีนึงนี่แหละ
อ้า วกูเลิก
ไอ้มีน มึงอยู่ไหนไอ้มีนมึงอยู่ไหน ไม่มี ดาบมึง enchant อะไรอ่ะเฮ้ยเอาออกเกมวัด มึงทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย
โดน โดนไปแล้ว
ไม่เป็นไรอย่างน้อยภารกิจเราก็คือล้างแค้นไอฟ้าได้สำเร็จ อย่าลืมกดไลค์ด้วย